นะครับ เดี๋ยวพ่อไหวก็ขึ้นไปเรื่อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ออกเดินทาง ตามล่าหาหวยครับตามหาส่วนร่วม ตามหาแนวร่วม ตามหาแนวร่วมที่จะไปล้มเจ้านะครับ <laughs> หอยจะ หาแนวร่วม หาสมาชิกก็เยอะ เตรียมตัวล้มเจ้าวันที่30นี่ครับพอดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีเลย ต้องล้มให้ได้นะครับเจ้า <laughs> เพราะมันจะถึงปีใหม่แล้วถ้างั้นเราไม่มีเงินทุนต่อ <laughs> เราต้องไปเอา ล้มเจ้าให้ได้ทุนเยอะๆจะได้ มีเงินไว้กินปีใหม่ครับ ปีใหม่ถึงจะ ไม่ได้ไปกินไปเที่ยวแต่ว่าเรากินที่บ้านเราได้ทั้งนั้นนะครับนะ อยู่ที่บ้านเรา สบายสบาย ไม่ต้องไปเที่ยวไกลๆไม่เปลืองตังค์ด้วยเปลืองก็เปลืองตังค์อยู่ที่บ้าน มีก็ที่ไปเที่ยวก็ จะมีที่หนองบัวลำพูนะครับ ไดโนเสาร์ หอยหิน ล้านปีนะครับ ไดโนเสาร์เราไปตรงนั้นจะได้ อยู่บนเขานะครับสบายใจอยู่บนเขาสบายใจดีกว่าครับ ไม่ต้องไป เที่ยวไกลครับ เอาแถวๆบ้านแหละไม่เปลืองค่าน้ำมันเนาะ วันนี้พ่อไหวจะเดินทางไปที่ อันดับแรกก็จะไปที่ เอาไปหาหลวงพ่อ บ้านมืดก่อนก็ได้ครับเนาะไปย้ำว่ามันจะแม่นไหมถ้ามัน ให้ท่านบอกว่า มั่นใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าท่านให้มานะครับ504นะครับท่านให้มาแล้ว504แต่ว่าไปถามอีกทีว่า มันจะ เปลี่ยนแปลงไหมครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมตัวเลขนะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ เราก็ ถล่มเจ้าแล้วครับ504นะครับ <laughs> ตามพ่อไหวไปครับพ่อไหวออกจากบ้านแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับ มาถึงแล้วครับวัดป่าบ้านมืดนะครับ วัดป่า มาแล้วมาแล้ว มีรถเก๋งใครเอ้ยมาจอดรอตรงนี้เนาะ หลวงพ่อคงจะอยู่ละมั้ง เดี๋ยวพ่อไหวหาที่จอดรถก่อนนะครับจะได้จอดรถลงไปหาหลวงพ่อครับ
เรื่อยๆ94 70นี่แหละมาบอก
อืม
หลวงพ่อ ถือผู้ถือรางวัลที่1เลยนะ ว่าถือก็ถือตัวสิพยานมันยัง
อืม
900119
โอ้อืม
คันบ่ออกวันนี้ว่าน่ะออกไปแท้
อืม
คันฝันจังซี่นะ
หกตัวเลยตัวนี้
6ตัว
ครับอืม
แล้วงวดว่างั้น994มันก็ได้6ตัวอยู่
โอ้ ครับ
มันบอก994ก่อนแล้วยังมาบอก100ทีหลัง
ตัวใดก็ผมจำไว้หลวงพ่อ
อัน900119
900119 ครับ
เนี่ย
900119นะครับ โอ้โชคดีแท้มื้อนี้มาฮอด
อันที่มันสิถือเลยเพราะว่ามันดวงดีอยู่
จังว่า ครับ ดวงดีอยู่นะ พอดีมาฮอดพอดีเลยยาแห่งย่านบ่ทันอยู่มื้อนี้
กำลังสิไป
กำลังว่าสิไปพอดี
เพราะถ้าอันนั้นเขา
ครับ
ตามบอกว่าเขาจะมาส่งของอยู่ในทาง
โอ้
บ่ได้
เพิ่ นสิมาส่งหยังนะครับ
รถจักรยานไฟฟ้า
โอ้
หน่อย
อืม อืม
แม่นบ่
บอก
อย่าง
ลูกผมโทรมาลูกผม
อ๋อ ส่งกันแหละ
บอก
บุญบ่
ครับ
คุยกับพ่อแม่
เดี๋ยว ขอซื้อของ
หากันยังของเงินตัวนี้ไม่อยู่
โอ้
โอ้ขี้เดียดเรียกคนไทยนี่
ไม่มีเงิน
มันเขาก็ขอเงินยังไม่อยู่ เพราะไม่รู้เรื่องกัน เจ๊ก็ไม่รู้ลูกหรอก
ซื้อแล้วไม่มีเงิน
เอาเถอะไปเอาเมื่อวาน3,000ก็ซื้อมา500
เอาไปจ่ายเขาดิ
แต่เหลือ500เหลือ2,500เลย
เอาไปจ่ายมันครบ3,000จ่าย3,000เลยดิ
หัวใต้2,500พอ
ห่วย
หัวละ2,500นู้
อ๋อกูผมเป็นกูผมก็กล้าใส่แล้ว
รู้ใช่แต่แม่ผู้ให้ใช่
ครับครับครับผมครับ
เอาให้ลูกอ่ะ เงิน500ใส่เขา2,500
ครับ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 
เข้าใจบ่
ครับ
แล้วก็เข้าใจว่าใกล้ๆนี่
เอาถามมันไม่ได้เงินผมมาเงินกู
อยากพอ
ผมถามมันตัว
มันไปใส่ในตัวกระตั้นที่ได้ให้เธอมาบัดนี้บอก เอาให้ลูกน้ำสาในตัวนั้น
เก่ามันต้องนี่แหละมันกูให้เขาก็ให้มันเหลือเท่านั้น
โอนไปให้มันนานว่าผู้ที่โอนอยู่นี่เลย
ครับ
เจ้ากรรมนายเวร
มากูมาแล้ว
เอาละ
เอาไปกระบะมาเอาเงินมา
เอา บอกมาพี่ เมื่อกี้เจ้าอารวาสอยู่นะ
ผมบอกแล้วคือแหละบอกของเจ้าว่า
ของมาส่งบ่ครับ โอ้
อาจารย์อาจารย์ออกมาส่งนี่ได้
ฝันเกี่ยวอยู่
ครับ
คือสมัยนั้นกันได้ดี
อืมแม่นอยู่อืมแต่ว่าผมก็
คือพยายามหาให้ครับ
คิดฮอดอยู่เลยครับคิดฮอดตลอด
ให้มันนั่นอยู่เลย
ปังๆจักงวดเนาะปู่เนาะ
จังๆมันไม่จังอยู่หรอก
ครับ
คือบอกที่ก็เศร้าก็คือบอกนะ
อา
เอาของเพื่อนมาส่งที่นี่เด้อ
บ้านแม่หอมหวนที่ผมบ่ได้ไป
ไปบอกนั่นล่ะผมก็บอก
ครับ งวดแรก
บอกอยู่ของเหมือนกัน นั่นก็คันมันบ่เข้าก็มาเอาไป
ครับ
บ่เอาไปปล่อยโลด
เออ
ปล่อยให้มันอย่าให้มันขาดสายจะบอกอยู่
ครับ
ของกูของพ่อ
เพราะว่ามันอาจสิบ่เข้าของมันของหมอนั่นสินะ
ยัง
ครับ
ไม่เก็บอยู่นี่
ทางคนบ่เข้าทางนี้ก็เข้าสินะ
ครับครับ
รถเป็นว่า
พอ มื้อนั้นผมไปท่านบวงสรวงพอดี ไอ้บวงสรวงไปท้ายบัดนี้ลืมอัปโหลดโทรศัพท์ถ่ายบ่ได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย่
มันบ ถิ่มผู้ไปมันบ่นั่นหรอก
ครับอืม
ถ้าเฮากดดังแล้วมันปัดนั่นสินะ
ครับครับ
บัดนี้มันปัดนั่นอยู่ อายุเป็นลูกศิษย์ผู้ได้40 ปีแล้วน้องวันนี้
โอ้หอมหวนนี่ครับ
แม่น
ครับ อืม
ปั้นบอลเป็นบอลปั้นขึ้นกับบ่ดัง
อืม
แล้วบ่บอลแล้วบ่ดัง
<laughs> อืม
เอามานี่แล้วเป็นอะไร
เอามื้อนั้นว่าเป็นปู่มาจากกันบ้านพ่อศักดิ์แม่น้อยครับ
แม่น
เพราะว่าผมแล่นสวนไปพอดีเห็นออกมาพอดี
ของส่งนานจังต้องสั่งเองดีกว่า
เพิ่นเป็นจังไดล่ะครับแม่น้อยครับ
แล้วเขาบ่ใคร